เสื้อรุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเสื้อที่คุ้ม แล้วก็เป็นเสื้อที่ใส่แล้วน่ารักมากๆนะคะแต่ว่าเราสามารถใส่ในชีวิตประจำวันใส่ได้ทุกๆวันก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะใส่ไปแบบไปทำบุญ หรือไปงานไปการอะไรมันก็ได้นะ รุ่นนี้นะคะเป็นของยี่ห้ออินกะออยชุด อย ห้าสิบสาม น้องใหม่ล่าสุดเป็นผ้าลินินลายปักน่ารักน่ารักแบบนี้คุณ คุณให้ดูลายปักก่อนนะคะ ลายปักเนี่ยเขาจะมีความแบบละมุนนะคะคุณมันสีไม่ฉูดฉาด ไม่เด่นไม่แจ๊ดเกินไปสีละมุนมากๆเนี่ยแบบสวยค่ะ ม่วงอะไรอย่างเงี้ยเหลืองนี่แล้วการตัดเย็บก็คือทรงก็เป็นทรงสบายๆเป็นคอกลมแบบนี้แล้วก็มีผ่าตรงกลางสวยเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีซิปให้ด้านข้าง มีผ่าด้านข้างแขนก็จะเป็นแขนสามส่วนแบบนี้ ทรงเข้ารูปนะคะ ต้องบอกว่าทรงเข้ารูปของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้าพอสมควร อันนี้ต้องต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ เรามีสีอะไรมาบ้างนะคะ อยากจะให้ดูสี แต่ก่อนที่จะดูสีเนี่ยอยากให้เห็นว่าลายเนี่ยมันมีน่ารักจริงๆ ลายจะมีลายประมาณนี้ แต่ว่าสีสันที่มาลงตรงลายเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ อย่างตัวนี้เห็นเป็นสีม่วงใช่ไหมคะอาจจะตัวอื่นอาจจะเป็นสีเหลืองซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้ขัดตานะคะ เวลาคุณเอาไปก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ตรงปก อันนี้จะดูไม่รู้สึกว่ามันไม่ตรงปก แค่ว่ามันเปลี่ยนสีดอกตรงเนี้ยลายปักนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างอย่างคุณเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ลายเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่เอาไปต้องขออนุญาตคละลายเดียวกันเพียงแต่ว่าการใส่สีลงลงเส้นเดินเส้นเนี่ยมันอาจจะต่างกันใช่ไหมคะเออตรงนี้เป็นสีส้มอย่างตัวเนี้ยตัวนี้อาจจะเป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูแล้วก็กลมกลืนเพราะว่าลายเขาอ่ะมันไม่ได้ฉูดฉาดไม่ได้เด่น มันกลืนไปกับสีเสื้อเลยนะคะอ่าทีนี้มาด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นเข้ารูปตีเกล็ดให้แบบนี้นะคะนี่เป็นทรงเข้ารูปอย่างที่บอกว่าเข้ารูปค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ตัวนี้อ่ะเป็นทรงเข้ารูปอ่ะสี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 เรามีสีอะไรบ้าง เริ่มจากสีแรกนะคะ สีขาว สีนี้คุณกฐินเนี่ยคุณใส่สีนี้คือใส่กับผ้าถุงนี่คือได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าคุณใส่กับกางเกงก็คือดูดีนะคะ เสื้อรุ่นนี้มันได้ทั้งผ้าถุงและกางเกงอ่ะสีขาวนะคะ สีแรกสวยงาม สีต่อมาก็คือสีชมพูกลีบบัวแบบที่แม่ค้าใส่ สีนี้ก็หวานละมุนใส่ได้ทุกโอกาสงานเช่นกันนะคะ สีต่อมาก็คือสีเขียวค่ะคุณ สีเขียวก็น่ารักนี่เขียวสวยเหมือนกัน สีตัวนี้มันจะคล้ายๆออกฟ้าอมม่วงไหม ออกมันจะมีความอมม่วงออกเป็นฟ้าฟ้าออกเป็นม่วงๆนะคะ สีเนี้ยแม่ค้าก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอะไรมันจะออกออกม่วงๆหน่อยนะคะ อ่าสีนี้ก็สวยเด่นคุณนี่เห็นไหมใส่แล้วเด่นออร่าเลย หรือว่าจะเป็นสีครีมสีละมุนละมุนแบบนี้ใส่ได้หลายหลายกับหลายๆเสื้อผ้าเลยนะคะ สีครีม สีสุดท้ายก็สีน้ำตาลเนี่ยค่ะคุณสีน้ำตาลก็สวยนะคะนี่ดูดูผู้ดีมากๆนะคะอ่ะมีทั้งหมดสีตามที่แนะนำเลยนะคะ ส่วนเบอร์ก็จะเริ่มตั้งแต่เบอร์สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหกแต่แม่ค้าอยากจะแนะนำเรื่องเบอร์นะคะ เบอร์เนี่ยรุ่นนี้เป็นทรงที่เข้ารูปพอสมควรอยู่นะคะ คือมันเขาแล้วเขาก็ตัดมาแบบเป๊ะพอดีกับหุ่น จะยกตัวอย่างว่าอย่างแม่ค้าเนี่ยใส่เบอร์สี่สิบปกติใส่สี่สิบก็คือใส่ได้ละค่ะพอดี แต่รุ่นนี้ใส่สี่สิบพอดีเหมือนกัน แต่ด้วยความที่อยากจะใส่สบายๆก็เลยใส่สี่สิบสองก็คือตัวเนี้ยใส่สี่สิบสองก็หลวมๆสบายๆนะคะ ดังนั้นใครจะใส่เบอร์เดิม ซึ่ง ได้นะคะ หรือว่าใครจะใส่เพิ่มไซส์ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าเขาตัดมาค่อนข้างพอดีตัวพอสมควรนะคะอ่ะสีอย่างที่บอกนะคะ เบอร์ทราบแล้วว่ามีเบอร์อะไรบ้างนะคะ จะเผื่อไซส์ได้เลย หรือว่าจะใส่เท่าเดิมก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาตัดมาพอดีตัวอย่างที่บอก ส่วนราคารุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าใครเก็บไปทาง เจ็ดร้อยเก้าสิบ ส่งให้ฟรี คุณควรเอาไปใส่เลยเพราะว่ามันน่ารักจริงๆ ลายก็ละมุนดูดี ใส่แล้วก็ดูดีใส่สบายใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ เดี๋ยวดูภาพนิ่งภาพสไลด์แล้วก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ย้ำว่าตัวนี้เป็นผ้าลินินนะคะ ใส่สบายไม่ร้อน โอเคไปแล้วค่ะ